เอาออกไปจากบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไปไม่ได้หรอกแม่ฟ้าร้องแม่ดิ
ฟ้า
ฟ้าร้องพี่จี๊ดฟ้าร้องแม่ได้ยินไหมว่าฟ้าร้อง
ฟ้าใส
ค่ะ
เรารู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าเราท้องอะ
เมื่อวานค่ะ
ไม่ต้องแม่ดูเอง
แม่คะ แล้วเราคิดจะบอกแจ๊ดเมื่อไหร่เนี่ย
ก็รอแจ๊ดกลับมาค่ะ จะบอก
แล้วที่บ้านฟ้าใสรู้หรือยัง
รู้แล้วค่ะ ฟ้าบอกที่บ้านแล้ว
อ้าว แล้วพ่อแม่เขาว่ายังไงบ้าง
ก็ไม่ว่าไงค่ะ
คือเราสองคนเพิ่งเรียนจบงานก็ยังไม่มี แล้วต้องมีอีกหนึ่งชีวิตที่ต้องมารับผิดชอบ
ครับ พี่จี๊ด แชทมีเรื่องอยากจะขอพี่จี๊ดเรื่องนึงนะครับ
อะไร
ถือว่าผมขอแล้วกันนะพี่ พี่เห็นอย่างวันนี้แล้วใช่ไหมอ่ะ แม่เขา ดูเหมือนจะ เกลียด ฟ้าใสเข้าไส้เลย เจ็ด
เขาไม่ได้เกลียดแจ๊ด
แจ๊ดแค่อยากจะขอให้พี่กับแม่ ไปอยู่บ้านย่าสักพักหนึ่งได้ไหม
แล้วบ้านหลังเนี้ย หมายหมายความว่ายังไง
คือแค่ช่วงหนึ่งอ่ะพี่ แจ๊ดแค่ อยากให้ฟ้าใสเขา ปรับอารมณ์ได้อ่ะ แจ๊ดยังไม่อยากให้เขามาทะเลาะกับแม่
พี่เข้าใจนะแจ๊ด แต่วันเนี้ยกลับมางานก็ไม่ได้ แล้วต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้อีกเนี่ย เราคิดว่าเราไหวเหรอ แล้วการที่พี่กับแม่ไปอยู่ที่บ้านย่าเนี่ย มันจะทำให้แจ๊ดดีขึ้นใช่ไหม ฟ้าใสจะดีขึ้นใช่ไหม เราจะคิดได้ถูกไหม
ใช่พี่ แจ๊ดจะ หาเงินจ่ายค่าบ้านเองครับ
อืม แล้วไงต่อ จ่ายค่าบ้านแล้วยังไงต่อ
ถ้าเกิดฟ้า รู้สึกดีขึ้นแล้ว ฟ้าจะโทรบอกพี่กับแม่ให้กลับบ้านเองครับ
งั้นก็เอาที่แกว่านั่นแหละ พี่ก็คิดไม่ออกแล้วอะ
ขอบคุณครับพี่จี๊ด
แน่ใจนะว่าจะหาเงินจ่ายค่าบ้านได้
ครับ แน่ใจครับ
อืม ดี พี่ก็ไม่อยากให้แม่เครียดเหมือนกัน เอาที่แกว่านั่นแหละ พี่ไปหาแม่ละ
แจ๊ด ฟ้าจะไม่ไหวแล้วนะไหนจะค่าบ้านค่ารถ ค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตค่าอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด
ฟ้า แชทก็พยายามหาเงินอยู่นี่ไง
แล้วงานที่แจ๊ดทำอยู่ มันดีแล้วเหรอ
อย่างน้อยมันก็มีรายได้ให้เราใช้นะ
แล้วแจ๊ดเคยขายอะไรได้บ้างไหม
แจ๊ดก็ ฮัลโหลสวัสดีครับคุณลูกค้า ครับผมนายอนันต์ครับคุณลูกค้าสนใจเตียงสแตนมอนใช่ไหมครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
เป็นไงล่ะแจ๊ด ขายได้บ้างไหม ขายไม่ได้สักอัน
แล้วที่แจ๊ดอยู่ทุกวันเนี้ยแจ๊ดกลับบ้านมาฟ้าเคยทำงานบ้านบ้างไหม
แล้วแจ๊ดกลับมาแจ๊ดทำไมไม่ทำล่ะ
ชีวิตคู่มัน ไม่ได้หมายความว่าต้องช่วยกันเหรอฟ้า
แล้วแจ๊ดจะให้ฟ้าทำยังไง ฟ้าอุ้มท้องลูกของแจ๊ดอยู่นะ
แจ๊ดรู้ แจ๊ดแจ๊ดรู้ ใครก็ไม่อยากให้ฟ้ากับลูกเหนื่อยหรอก
แล้วแจ๊ดจะให้ฟ้าทำยังไง เอาออกเลยไหมลูกเนี่ย
ทำไมพูดงี้อะฟ้า
แจ๊ดจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไง
ฟ้านี่ลูกเราเลยนะ
ฟ้า ฟ้าก็เหนื่อยเหมือนกันที่เป็นแบบนี้อะแจ๊ด ไม่มีอะไรดีสักอย่างแจ๊ดเห็นไหมเนี่ย ถ้าลูกเกิดมาลูกจะอยู่ยังไง ไม่มีอะไรดีเลย
โอเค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  โอเคโอเค โอเค เจ้าจะลองโทรหาพี่จี๊ดดู ฮัลโหลพี่จี๊ด แจ๊ดขอยืมเงินสักสองหมื่นได้ไหมครับ ครับ เรื่องส่วนตัวแจ๊ดครับ ครับพี่ ฟ้
อะไร
จะไปไหนอะ
ไปซื้อของ
ฟ้านมหงหลังบ้านยังไม่กินเลยนะจะไปซื้ออะไรกินอีก ฟ้า
เดี๋ยวหนูแวะเซเว่นแป๊บนึงนะคะแม่ เดี๋ยวไปซื้อของให้แจ๊ด
ได้จ้ะ
แม่เอาอะไรไหมคะ
อืมไม่อยากกลับบ้านเร็วๆอะลูก
โอเคค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เนี่ย
รอในรถนะคะแม่
สวัสดีครับคุณสมพงษ์ ครับผมสนใจเช่ารองเท้าคุณเจนไหมครับ
เชิญค่ะแม่
เป็นของเด็กครับ แม่
แจ๊ค
เสียงดังโวยวายอะไรเนี่ย
แจ๊ค อะไรเนี่ยทำไมบ้านเป็นแบบเนี้ยแม่ไม่อยู่แค่สองเดือนเองอะแจ๊คฮะ
คือเรื่องมันยาวอะครับแม่
เรื่องมันยาวอะไรบ้านมันไม่ใช่หลังหนูนะเมียแจ๊คไม่ทำงานบ้านเลยเหรอไง ปล่อยให้บ้านมันสกปรกแบบนี้แม่รับไม่ได้
แม่ใจเย็นก่อนนะครับ
แจ๊ค แม่ไม่ไหวแล้วนะแม่คิดว่าแม่ออกไปสองเดือนเนี่ยมันน่าจะสงบสติอารมณ์ได้นะ
แม่
ทำให้แม่เป็นอย่างนี้อีกแล้วแม่จะประสาทตายอะแจ๊ค
แม่ใจเย็นก่อนเราไม่ได้เจอกันตั้งนานอ่ะ
แจ๊ค ใครจะไปใจเย็นลงบ้านแบบเนี้ยฮะ
แจ๊คขอ
คนท้องไม่ใช่คนป่วยนะทำงานบ้านไม่ได้อะแจ๊ค
แจ๊คแค่อยากจะกอดแม่ครับ
อย่าพึ่งเลยแจ๊ด พี่มีเรื่องที่สำคัญกว่านั้น
อะไรครับพี่
เมื่อกี้ฟ้าใสไปไหนมา
ไปซื้อของค่ะ
ซื้ออะไรบ้าง
ก็ของใช้ในบ้านไงคะ
ของใช้ในบ้านนี่รวมถึงผ้าอนามัยด้วยเหรอ
ผ้าอนามัย
พี่จี๊ด ฟ้า ท้องนะพี่แล้วเขาจะซื้อผ้าอนามัยมาทำไมอ่ะ
นั่นสิ ท้องแล้วซื้อผ้าอนามัยมาทำไม
ไหนล่ะคะ ฟ้าไม่ได้ซื้ออะไรเลยค่ะ
ไปดูไหมล่ะ
พี่จี๊ดเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าครับ
แจ๊ดยังจะเข้าข้างเมียอีกเหรอ
แต่
ไม่เข้าใจผิดหรอก งั้นไปตรวจให้พี่ดูหน่อย
จะตรวจอีกทำไมล่ะคะ ในเมื่อตอนนั้นก็ตรวจแล้วหลักฐานก็มี
ใช่พี่ วันนั้นเราก็เห็นนะ
แล้วไปฝากครรภ์หรือยัง หาหมอหรือยัง ไหนใบรับรองแพทย์
ยังครับพี่จี๊ด
งั้นก็ไปตรวจ
ไม่ตรวจค่ะ
มานี่
ฟ้าไม่ตรวจพี่จี๊ด
พี่
แจ๊ด
แจ๊คปล่อย
ฟ้าท้องอยู่นะพี่
อยู่นิ่ง
แจ๊ค
โอ๊ยฟ้าไม่ตรวจ
ๆฟ้าใสมา
พี่
แจ๊ด
นี่
โอ๊ยพี่จี๊ด
เบาๆกันหน่อยได้ไหมอะพี่
เข้าไป
ไม่ตรวจยังไงฟ้าก็ไม่ตรวจ
ถ้าไม่ตรวจก็ไม่ต้องออกมา วันนี้ไหนจะได้รู้กัน